ถอดรหัสจิตวิญญาณที่งดงาม ลึกล้ำและทรงพลัง ในแบบฉบับของวิถีซัมบาลา อันเป็นปรัชญาลับแห่งทิเบตที่ไม่เพียงอยู่ในตำรา แต่สถิตอยู่ในหัวใจของผู้เดินทางที่แท้จริง วิถีซัมบาลาปรัชญาลับทิเบตจากประสบการณ์จริงของท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข มาสเตอร์จูเนอร์ อย่ามองหาซัมบาลาในแผนที่ จงมองหามันในจิตที่ไร้เงา ถ้อยคำจากรามะแห่งพงถ้ำในลาดัก ซัมบาลาไม่ใช่ชื่อสถานที่ ไม่ใช่เมืองลับที่ซ่อนอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่คือภาวะของจิตบริสุทธิ์ เกินการแบ่งแยกที่สงบนิ่งกลางพายุแห่งกรรมและอวิชชา นี่คือสิ่งที่อาจารย์สถิตธรรมมิได้เพียงเรียนรู้ แต่เดินทางด้วยหัวใจจริงเพื่อจำมันได้ เส้นทางที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยจิตที่สะอาด การเดินทางของอาจารย์ไม่ใช่การแบกเป้ผ่านภูเขาหิมะ แต่คือการแบกสัจจะผ่านหุบเขาภายในทุกก้าวย่างบนโลกภายนอก เป็นเพียงภาพสะท้อนของจักรวาลภายในที่กำลังปลุกตื่น ในห้วงภาวนาท่ามกลางทิเบตท่ามกลางความเงียบเหนือความคิด เขาได้สัมผัสกับซัมบาลาไม่ใช่สถานที่ แต่คือสภาวะแห่งการเป็นแสงที่ไม่แยกจากสิ่งใดในจักรวาล ปรัชญาซัมบาลา ความรักที่ไร้เงื่อนไขต่อทุกสรรพสิ่ง ที่ซัมบาลาไม่มีศัตรู เพราะไม่มีตัวตนให้เปรียบเทียบ ปรัชญาแท้ของซัมบาลาคือการดำรงอยู่โดยไม่อิงอัตตา คือการทำทุกสิ่งจากแสง ไม่ใช่จากเงา คือการพูดด้วยหัวใจที่หยั่งรู้ ไม่ใช่ปากที่ปรุงแต่ง อาจารย์สถิตธรรมถ่ายทอดไว้ในทุกคำสอน ทุกหลักสูตรว่า จิตที่เข้าถึงซัมบาลาจะไม่เรียกร้องอะไรจากโลก เพราะมันรู้ว่าโลกคือเงา แต่แสงในตัวเองคือความจริง แก่นแท้ของปรัชญานี้คือการกลับมาเป็นผู้สร้าง ซัมบาลาไม่สอนให้หลีกหนีโลก แต่มอบรหัสให้เรากลับมาสร้างโลกจากจิตบริสุทธิ์ ผู้ใดเข้าใจปรัชญานี้อย่างแท้จริง จะเปลี่ยนจากผู้แสวงหาเป็นผู้สถาปนา และในที่สุดเป็นเพียงแสงที่ไม่ต้องการชื่อ ประสบการณ์ลับในหุบเขาทิเบต ในค่ำคืนหนึ่ง ณ เบื้องหลังวัดลามายูลู อาจารย์สถิตธรรมได้นั่งสมาธิในถ้ำโบราณ และที่นั่นในห้วงที่จิตสงบนิ่งจนแม้เวลาไม่อาจสัมผัสได้ ท่านได้เห็นภาพของซัมบาลา ซึ่งไม่ใช่ภาพนิมิต แต่คือภาวะที่ทุกสรรพสิ่งที่เชื่อมต่อกับตัว ที่เชื่อมต่อด้วยสายใยแห่งความรัก อันไม่มีประมาณ และในภาวะนั้นจิตได้รู้แจ้งว่าเราทุกคนต่างมาจากซัมบาลา และสามารถกลับไปได้ทุกเมื่อ เมื่อจิตว่างพอ นิ่งพอ และเบาพอที่จะลอยกลับไป บทสรุป ซัมบาลาไม่ใช่จุดหมาย แต่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในเราเสมอ อาจารย์สถิตธรรมได้พิสูจน์ว่าซัมบาลาไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นรหัสจิตวิญญาณที่แท้จริง สำหรับผู้ที่พร้อมจะเดินทางกลับบ้านอย่างแท้จริง ปริศนาแห่งซัมบาลา ด้วยเสียงแห่งแสงและบทกวีของจิตที่จดจำได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าจากตำรา แต่คือบทถอดรหัสจักรวาลที่นำพาจิตให้ข้ามพ้นจากภาพลวงสู่ความจริงอันไร้รูปร่าง ปริศนาแห่งซัมบาลา ผู้ใดมองหาซัมบาลาบนแผนที่จะหลงอยู่ในภูเขา แต่ผู้ใดมองลึกเข้าไปในจิตจะพบทางกลับบ้าน ถ้อยคำโบราณจากคัมภีร์รหัสลับแห่งทิเบต ซัมบาลาคือคำที่ถูกกระซิบผ่านเงาหิมะ ผ่านสายลมทิเบต ผ่านเสียงสวดของรามะ แต่แท้จริงแล้วมันไม่เคยอยู่ที่ใดเลย นอกจากในใจที่ตื่นแล้วเท่านั้น ในขณะที่โลกกำลังลับกำลังสับสนและมนุษย์ยังเฝ้าแสวงหาดินแดนแห่งสันติ ซัมบาลาไม่เคยหนีไปไหน มันแค่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านแห่งความหลงลืม ปริศนาข้อที่หนึ่ง ซัมบาลาคือที่ คือที่ใดในคัมภีร์โบราณระบุว่า เมืองแห่งแสงที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย บางว่าอยู่เบื้องหลังพรมแดนทิเบต บางว่าอยู่ใต้เทือกเขาคุนหลุน บางว่าอยู่ระหว่างมิติที่ต้องใช้จิตเท่านั้นจึงจะเข้าถึง แต่นั่นแหละคือปริศนา เพราะยิ่งคุณพยายามตามหา คุณยิ่งห่างไกลจากมัน ปริศนาข้อที่สอง ทำไมซัมบาลาจึงมองไม่เห็น เพราะดวงตาแห่งอัตตา มองเห็นเพียงรูปลักษณ์แต่มองไม่เห็นความจริงที่ไร้รูปร่าง ผู้ที่เต็มไปด้วยคำถามจะได้เพียงคำตอบ แต่ผู้ที่หยุดถามจะได้ความรู้แจ้ง ปริศนาข้อที่สาม ซัมบาลามีอยู่จริงหรือ อาจารย์สถิตธรรมเคยกล่าวไว้ว่า ซัมบาลาไม่ใช่เมืองแต่คือระดับของจิต ไร้การแยกจากใดๆ เป็นภาวะที่คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอยาก ไม่ต้องมี แม้แต่ตัวตนที่ต้องเป็นอะไร ท่านเดินทางผ่านเทือกเขาทิเบตจริง ผ่านวัดเขาอันชิ ผ่านลามายูลู ผ่านหุบเขาแห่งความเงียบ แต่สุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่า ทุกสิ่งที่พบไม่เคยอยู่นอกจิตเลย ปริศนาข้อที่สี่ ใครคือผู้เฝ้าซัมบารา ในตำนานกล่าวถึงกษัตริย์แห่งแสงผู้ครองเมืองด้วยความรักและสันติ แต่ในโลกความจริง ผู้เฝ้าซัมบาราคือจิตเดิมแท้ของเราเอง ที่รอให้เราหวนกลับไป รอให้เราจำได้ว่าความรักไม่มีเงื่อนไข นั่นคือประตูที่แท้จริง ปริศนาสุดท้ายจะเข้าสู่ซัมบาราได้อย่างไร คุณไม่ต้องเดินทาง คุณต้องหายไปจากความคิดเดิมจากตัวตนที่คุ้น จากอัตตาที่ต้องควบคุมทุกอย่าง แล้วคุณจะถูกดูดกลับไปสู่ศูนย์กลาง ที่ซึ่งมีแต่ความว่างอันเปี่ยมแสง ที่ซึ่งทุกสิ่งรวมเป็นหนึ่ง ที่ซึ่งไม่มีคำว่าคุณอีกต่อไป บทส่งท้าย ปริศนาแห่งซัมบารา จะไม่คลี่คลายด้วยคำตอบ แต่จะถูกไขด้วยการตื่นรู้